สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยกับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล หลายเดือนนะครับ ที่ทางช่องไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้รีวิวเหรียญให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน คลิปนี้วันนี้ก็มีเหรียญที่ทางช่องคัดเจอมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคย ก็คือเหรียญผลิตผิดพลาด ชนิดห้าบาท สองเหรียญนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูจุดที่ผลิตผิดพลาดคืออะไรยังไงแบบไหน มีราคาซื้อขายหรือไม่นะครับ ก็ไปดูกัน เหรียญแรกที่จะให้ดูก็คือ เป็นเหรียญที่ผลิต เป็นเหรียญที่ปั๊มผิดพลาดนะครับ คือด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหลังนี้ก็วิเคราะห์ไม่ได้ สันนิษฐานไม่ได้ว่าเป็นการปั๊มผิดพลาดหรือเปล่า ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ด้านหน้า สันนิษฐานได้แน่นอนว่าปั๊มผิดพลาดนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมไปสังเกตที่ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้จะจะเป็นตัวหนังสือคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับ แต่ดูจะเหมือนมีตัวหนังสืออย่างอื่นมาทับด้วยนะครับ เป็นในลักษณะของหลังแบบสำหรับตัวหนังสือนะครับ เนี่ยพอสำเภาแล้วก็สระอู มอม้าคำว่าภูมิ ตัวหนังสือคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนี่มาซ้อนมาทับกับตัวหนังสือคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ก็เป็นการปั๊มผิดพลาดแน่นอน แบบนี้ ก็แล้วแต่คนชอบ คนชอบเขาก็เล่น ก็มีราคาซื้อขาย ถ้าคนไม่ชอบ ก็จะมองไปอีกในลักษณะหนึ่ง เกิดจากการปั๊ม เกิดจากการ มนุษย์ทำหรืออะไรก็แล้วแต่คนจะว่าไปนะครับ แต่สำหรับผม ผมว่าปั๊มผิดพลาดแน่นอน ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
นี่มันย่อยวะ
ส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็ดูเหมือนจะเป็นลักษณะ ของเครื่องไม้เครื่องมืออะไรยังไงก็ไม่ทราบนะครับ ด้านหลัง ก็แปลกเหมือนกัน อ่า ยังไงก็ดูไว้นะครับ ดูไว้ ก็ส่งไปประเมินราคา ยังไม่ได้รับคำตอบ แบบนี้มีราคาไหมรับซื้อหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มาดูเหรียญที่สอง อ๋อลืมไป เหรียญนี้ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เหรียญนี้ เหรียญต่อไปนะนะครับ จะเปรียบเทียบกันดู เปรียบเทียบกันดูก็ได้นะครับ คำว่ารัชกาลที่เก้า ตัวหนังสือ เหรียญด้านล่างนะครับ จะดูตัวหนังสือ ไม่มีตัวหนังสืออย่างอื่นมา มาซ้อนนะครับ มาทับ เหรียญบนนะครับ มีตัวหนังสือ อ่า อย่างอื่นนะครับ มาซ้อน นี่คือเหรียญแรกที่ปั๊มผิดพลาด ทางช่องเราให้ท่านดู มาเหรียญที่สอง นะครับ เหรียญนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เหรียญนี้ต้องหมุนนะครับ ต้องหมุน คือเราเจอเหรียญลักษณะแบบนี้เป็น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 ครั้งที่สองคือเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่สองเหรียญหนึ่ง เป็นในลักษณะของการเกือบขวาง เหรียญนั้น เราขายไปแล้วนะครับ เหรียญนี้เราก็เจออีกในรูปแบบของ เอียงแบบนี้นะครับ พระเศียรเอียงนะครับพระเศียรเอียง แบบนี้นะครับมีราคานะครับมีราคาแต่ไม่แพงราคาหลักร้อย นะครับไม่ถึงพัน ก็ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ได้ดู นะครับ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเหรียญปั๊มผิดพลาดชนิดห้าบาท ของในหลวงรัชกาลที่เก้ารุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ นะครับ เหรียญนี้ก็ ส่งไปประเมินราคาเหมือนกัน ยังไม่ได้รับคำตอบ นะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับถ้าได้รับคำตอบ จะได้รับคำตอบในราคา หลักสิบหรือหลักร้อย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ